สวัสดีครับ หลังจากที่ผมหายไปนานมาก วันนี้ผมกลับมาพร้อมกับเครื่อง Psp3000 ครับ ไม่รู้ว่าใครเคยเล่นมาก เป็นอุปกรณ์เครื่องเล่นพกพาเมื่อประมาณ สิบ ปีที่แล้วได้ แล้วก็สมัยนี้ก็ย้อนยุคครับ ก็กลับไปเล่นได้ วันนี้ก็จะมาเล่นเกมให้ดูครับ แล้วก็ ผมจะขายเครื่องนี้ด้วยเพราะว่าเบื่อแล้ว ก็เลยอยากจะเอามาแชร์กับทุกคนครับ แต่วันนี้เราจะมาเล่นเกม Psp ด้วยกัน นี่ก็จะเป็นตัว Psp3000 นะครับ ซึ่งผมจะมาขายแล้วก็ลงเกมให้ได้ครับ ถ้าอยากเล่นเกมไหน เดี๋ยวถ้าสนใจติดต่อมาใน YouTube นะครับ แล้ว แล้วก็วันนี้ผมจะมาเล่นเกมสักเกมสองเกมให้ดูครับ เล่นเกมยอดฮิตเลยก็ได้ก็คือ เอ่อ Tekken หก แล้วกันครับ นี่ก็เข้าไปเลย เครื่องยังใหม่อะครับ ริ้วรอยไม่ค่อยมี แล้วก็สติกเกอร์นี้ผมซื้อมาติดเอง แกะออกได้ครับ ถ้าไม่ ไม่ชอบ คือผมเบื่อแล้ว แล้วก็จะเอาตังค์ไปอัพคอม <laughs> ก็เลยอยากขายเพราะว่าไม่ค่อยได้เล่นแล้วเหมือนกัน ช่วงนี้ติดเกม Valo เริ่มกันเลยที่โหมด Arcade Battle ผมโคตรชอบตัวนี้ ตัวนี้โคตรเท่ อยู่ไหนวะ นี่ Devil Jin แม่งโคตรเท่ มันมีปีกด้วยเราสามารถซ้อมเล่น เคย เคย เคยเล่นตู้บ้างครับ ตู้ Tekken หก แล้วก็ถ้าเราชอบเล่นตู้นะ เราก็สามารถเล่นจากเครื่อง Psp แล้วก็ไปซ้อม ซ้อมจากเครื่อง Psp แล้วก็ไปเล่นเครื่องตู้ได้ เราจะได้ไม่ต้องเสียตังค์เยอะ เพราะว่า สิบ บาทในที่หยอดตู้มันสามารถ เอ่อ ถ้าชนะสามารถเล่นไปได้เรื่อยๆ แต่ถ้าแพ้ก็จบรอบเดียว ตอน ตอนนี้ผมกำลังจะแพ้แล้ว เพราะผมมัวแต่พูด <coughs> ถอยหลังจะเป็นการป้องกันครับ ผมก็ไม่ค่อยเซียนเท่าไหร่ เครื่องสวยๆเลยนะครับ ขาย สองพัน บาท สนใจ คอมเมนต์ หรือก็ อินบ็อกซ์ ผมมาได้นะครับ เฟซผมจะแจกไว้ใต้โพสต์ครับ ใต้คลิป ถ้ากดสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมพร้อมกันจะเป็นคอมโบต่อย แล้วก็ถ้ากดสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมกับตัว X จะเป็นจะเป็นท่ากอด แล้วก็จะเป็นคอมโบชุดของมัน อะไรอะได้โบนัส ชนะละ เดี๋ยวเราไปเกมอื่นกันดีกว่า เกมนี้ทุกคนน่าจะคุ้นเคยชินอยู่แล้ว ครับสำหรับเครื่องตัว Psp นะครับ เราสามารถลงรูปภาพมาใส่เมมก็ได้นะครับ ก็ ก็จะเป็นประมาณนี้ถ้าเราลงรูปภาพไปแล้วก็จะดูได้อะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็เราก็สามารถลงเพลงได้ แล้วผมก็ได้ลงเพลงไว้ในเพลงเดียว ผมลงเพลงไว้ในเมม one mil แค่นี้พอครับ จะติดลิขสิทธิ์ ต่อไปเราไปเล่นเกมนี้ดีกว่า Def Jam ผมโคตรเซียนเกมนี้ และนี่ที่ผมซื้อ Psp มาเพราะว่าเกมนี้โดยเฉพาะ ตอนเด็กผมโคตรชอบเล่นแล้วผมไม่มีอะไรทำผมก็เลยซื้อมาเล่น แล้วตอนนี้ก็ห่างหายไปนาน มัวแต่เล่น Valorant ไม่ได้แตะ Psp เลยก็คิดว่ามาปล่อยดีกว่าครับ เครื่องใหม่ๆเลย เกมนี้นะจะเป็น เกม ที่แม่งเป็น story แบบ เป็นแบบนักสู้ต่อยคนใต้ดิน ไม่เราไม่สร้าง อันนี้คือสร้าง Account แล้วผมจะมี Account อยู่ก็คือ ตัวที่ผมเล่น story ไปครบแล้วนะครับ มาเกมนี้มันแต่งตัวได้ด้วยนะ เรากด ตัว R ตัว L อันนี้จะเป็นร้านตัดผม เราก็เลือกทรงผมได้เลย นี่ อันนี้ก็จะเป็นเชฟ หนวดเขาอะไรพวกนี้ อันนี้ก็จะเป็นผม ผมเปลี่ยนผมให้ดูเลยแล้วกัน นี่ทรงนี้เนาะ ฮิป ฮิปสเตอร์ นี่เป็นไง โคตรเท่ แล้วสักได้ด้วย เกมเนี้ย เดี๋ยวพาไปดูร้านสัก นี่เป็นไง รอยสักให้เลือกเต็มเลย แล้วดูตัวที่ผมสักไว้ เฉดลายพอยต์ เท่จัดดูดิ ตอนนี้แบตก็ใกล้จะหมดละ แต่ผม เล่นให้ดูตาเดียว พอนะสำหรับเกมนี้ อ่าลืมบอกไปเกมนี้มันสามารถเลือก skill ด้วยนะ อันนี้จะเป็นมวยไทย อันนี้เป็นคิกบ็อกซิ่งครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเทควันโด อันนี้ก็จะเป็นพวกมวยปล้ำ อันนี้ก็จะเป็นพวก อะไรสักอย่างแบบรัดรัดคอตายอย่างเงี้ย ส่วนผมก็จะอัพพวก skill มวยไทยมา เป็นอันดับหนึ่งนะ อืม เราไปเล่นกันเลยดีกว่า ก่อนที่แบตจะหมด โอ๊ย ไม่ได้เล่นนาน ไม่ได้เล่นนานผมคือสองวันนะ ปล่อยพลังครับ อันนี้คืออันติมันเมื่อหลอดเต็ม เตะให้มันลุกขึ้นมา โอ้ย มันแก้อันติเราวะ สงสัยจะไม่ได้ใช้อันติว่ะทุกคน ใช้ไหม ได้ใช้เว้ย นี่คืออันติมันนะ มันมีให้ซื้ออันติมีประมาณห้าสิบกว่าสกิล ชักละ เอ้ย ไม่ตื่น สี่เหลี่ยมจะเป็นเตะอะ
Dimora. Duncan. Di Maria. He wants to get a cross in from here. Just straight offside then. Free kick to the opposition. Benzema. Benzema! Just off target. Wasn't a lot of movement from Son. I think he had to have a go. Benzema. Oh, sturdy defence. Pepe. Sergio Ramos. Lassana Diarra. Benzema. Surely he can't miss from here. Possibility here for a cross. No, an own goal, I don't believe it.
ยิงเข้ากดตัวเองเฉย
Iborra. Duncan.
โรนัลโดหายไปไหน
Ballesteros.
Who can latch onto that? Mesut Ozil.
มาแล้วโรนัลโด
Cristiano Ronaldo.
ซับ เปิดไม่เปิด
In the box.
ยิงลูกสูตรลูกสูตรดูลูกสูตรนะร้อยเปอร์เซ็นต์
Cristiano Ronaldo.
กันแหละ
It's in. It's a comfortable lead now. Two goals. Well, he can produce a goal.
ครับก็สำหรับใครที่สนใจ Psp เครื่องนี้นะครับ ผมก็จะปล่อยให้ในราคาที่ 2,200 บาทนะครับ Psp เครื่องนี้สามารถเล่นได้ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงแบบไม่ต้องชาร์จแบตนะครับ แล้วก็ถ้าชาร์จแบตก็ประมาณครึ่งชั่วโมงเต็มนะครับ แล้วก็เมมเครื่องนี้ก็เล่นได้ประมาณ สิบหก เกม ถ้าสนใจเกมไหนผมจะส่งลิงก์ไปให้แล้วเดี๋ยวผมจะลงเกมให้ได้เลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย ใครสนใจ ดี เอ็ม มาใต้ YouTube นะครับ ใต้คอมเมนต์